สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมเบิร์ดนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม PUBG STEAM นะครับ แล้วก็กำลังจะเริ่ม 3 2 1 โอเค เราก็อยู่ในเครื่องบินกันแล้วนะครับ โอเคเรามาจากทางนี้ ขอลงตรงนี้ก็แล้วกัน เวลาวงบีบจะได้เข้าวงเร็วๆนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าวงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ข้างบนกลางข้างหรือข้างล่าง เราลงกลางๆไว้ก่อนนะครับ ดีที่สุด โอเค บินกันได้เลย มีคนลงกับเราหนึ่งคนนะครับ ตรงที่เรามาร์คก็คือตรงนี้นะครับ เอามาร์คออก กลางลมไม่มีใครนะครับ ปลอดภัย มีแค่เราคนเดียวตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ โอเครีบๆไม่มีคนมาแถวนี้ ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็หาของ เอากระเป๋าหล่นละ ไม่มีปืนนะ มีหมวกก็ยังดี ไม่มีอะไรเลย โอ้โห นี่บ้านอะไรเนี่ย ทางออกเดี๋ยว โอเค มีชั้นสองมันเข้ามาที่บ้านเราแล้ว รีบหาของ ไม่ได้ปืนเลย ไม่เจอคนว่ะ ตายหนึ่ง ได้ฆ่าแล้วเว้ยขอแอบก่อน พยาบาลอีกแล้วโชคดี อย่างน้อยเราก็ได้ฆ่าหนึ่งตัวนะครับ ขอรูดหน่อยนะ ขอพยาบาลกับระเบิด ขอรองเท้าหน่อยนะ โอ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิง ไปละ โอเคหนีรอด ยิงมาจากไหนวะ อ๋ออยู่นั่น มันแอบอยู่ข้างใน โอ้ยมันยังยิงอยู่ วงมารีบไปดีกว่า เธอยิงไปเลย ฉันจะเข้าวง ฟังเสียง เงียบไปว่าไม่มีคน เหลืออยู่6คนแล้ว รวมกับเราเป็น7นะครับ ขอกระสุน 5.56 หน่อย อ๋อเสียงปืนนึกว่าเสียงฝีเท้า 9 มม. แมว โอเควิ่ง เอวิ่ง เอวิ่ง วง เล็กลงเรื่อยๆแล้ว ไม่มีที่หลบซะด้วย โล่งเชียว ขอต้นไม้สักต้น อายุ3คน ไม่รู้ว่าใครจะเจอใครก่อน ที่แน่ๆขอแอบตรงนี้ก่อน โอ้ย ตรงนู้น รายการเราละ ยิงปังๆอย่างนั้นแหละ อยากยิงคนแล้วเนี่ย อู้ airdrop ตกที่หน้า เสร็จฉัน ระหว่างที่พวกเขาบวกกัน หมวก3นี่ สิ่งที่ฉันต้องการมานาน คูณ8เอามาทำไมล่ะ ไม่มีกระสุนที่ต้องการ เอ้า อะไรวะ โอ้ชนะเฉย ไม่สนุกเลย ไม่ได้ยิงคน เซ็ง อะไรกันเนี่ย เราไปแมตช์ต่อไปดีกว่า โอเคแล้วก็มาโผล่ในแมตช์ที่2แล้วนะครับ เฮ้ยหวังว่าผมจะได้ยิงคนนะ เลือดร้อนจากยิงคนแล้วตอนนี้ พยายามที่จะไม่ลงที่เมือง ต่างๆนะครับ เพราะมันอันตราย โอเค บินแบบไอรอนแมน ไม่ใส่รองเท้าด้วย โอเค เอามาก่อน เอาออกดี บินไป กลางลมเลยมีใครไหม ไม่มี โอเค ร่อนลงแบบ นิ่มๆ ลังกาหนึ่งตลบ อะไรก็ได้เอามาก่อน โอเค พร้อมบวก เสียงฝีเท้าเรานี่เองเรื่องของใคร ปืนยาวเอามาก่อนก็ได้ โอเค มันปืนสงครามโลกชัดๆ คล้ายๆนะ ขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน มันจะไม่ค่อยมีคนเลยแถวนี้ ออกมาทำไมล่ะโอ้4 5วิเจอคน วิ่งตามมันไป ผมจะไปฆ่ามันนะครับ ไกลไป ขอเข้าใกล้อีกนิดนึง ผมจะเข้าไปในบ้านหลังนั้น ตามเก็บมัน ยิงมัน ยิงมันตาย ฆ่าหนึ่งคิว ระเบิดมา เปลี่ยนเป็น M4 ดีกว่า ลูกซองทิ้งไป 5.5 ไม่ได้ยิงเราใช่ไหม กางเกง ไม่ชอบสีอะไร สีหน้าปิดตา ใส่ถุงมือ ใส่เสื้อข้างใน โอเค ดูดีขึ้น เปิดควันออกมา โอเค กระเป๋าเต็ม ค่อยซาได้ ตอนนี้ผมก็เดินมาสักพักแล้วครับ แล้วก็เต็มไปด้วยบรรยากาศท้องฟ้าที่ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็ไม่มีแต่ด้วยเราเจอรถตรงนั้นแล้วครับ ผมก็ชอบนะบรรยากาศแบบนี้ ชีวิตจริงก็ชอบ เพราะมันไม่ร้อน มันทำให้ผมนึกถึงเกม Call of Duty เราโดนยิง ชิบหายแล้ว พูดอยู่ดีๆโดนยิง ชิบหายแล้ว ถือปืนกัน ทำไงดีวะ ข้าศึก ข้าศึกมา อยู่ไหนวะ กระสุนน้อยไป อยากโดดแล้วได้ เดี๋ยวจัดให้ ฉันจะไปฆ่าแกให้ตาย ฉันจะตามหาแก และฉันจะฆ่าแก ก็เคยขยับไปที่ที่มีสิ่งปลูกสร้าง มาดิ ตาย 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 เพราะมันอยู่หลังรถ ได้ มาเลย จะบวกมานานละ มาดิ มีระเบิดไหม ระเบิดควัน อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่นั่นอยู่นั่น ยิงจะวิ่งหนีไปไหน โอ้ยมันวิ่ง ไม่ได้ไม่ได้ ต้องฆ่ามันให้ตายก่อน ช่างมึงแล้วกันเข้าวงกันละ โชคดีมีรถ กระสุนก็จะหมด แฮ่แกพลาดแล้ว โอเค เข้าวง โอเค ได้รถละสบายละ โอ้โห เมื่อกี้เกือบตาย โดนยิงเลือดเกือบหมด ดีนะมีพุ่มหญ้าให้หมอบ รอดตัวไป เจ็บใจที่ไม่ได้ฆ่าไอ้หมอนั้น ฝากไว้ก่อน มันตายหรือยังไม่รู้ มันอยู่นอกวง โอเค วิ่งหาของก่อน อยากได้เสื้อผ้า อยากได้รองเท้า โอ้พยาบาล บอกเลเวลอะไร เลเวล2ได้ละ โอเค ได้อาวุธมีหลี เหลืออีก2คนอีกแล้ว วิ่งไปหาดีกว่า ไม่อยากแอบแล้ว มันต้องอยู่แถวนี้แหละพวกนี้นะ อุ้ย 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 มีคนมา โอเค แอบ ก้ม ยิงไม่โดนหรอก มีกำบังเว้ย โอเค ได้เปรียบละ วงอยู่แถวนี้ โอ้ มันอยู่นั่น เรียบร้อยชนะ ยิดเค ชนะ2ตารวด โอ้ย กระสุนเยอะ ขอกระหน่ำหน่อยเถอะ ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้ว เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน ยังไงปืนสงครามโลก ลองยิงใส่น้ำดิ เป็นไง น้ำพุ่งด้วยสมจริงแค่ไหน โอเค ชนะแล้ว สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ 2ตารูดเดียวมันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันสั้นลง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นพระคุณมากๆ ไปแล้ว